สวัสดีครับ สวัสดีช่องตอต้าพาเพลิน Channel นะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม อ่ามื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ผาชมตะวัน อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นเด้อครับพี่น้อง นี่ก็คือทางเข้าพี่น้อง บ่รู้ว่ามันจะเสียค่าผ่านด่านบ่ เดี๋ยวปิดแมสก่อน นี่ก็คือพ่อที่รักษาการรักษางานอยู่ที่นี่นะครับ อุ๊ยเต็นท์วัดถ้ำผาเกิ้งด้วยนะครับทุกคน ใหญ่เบิดแล้ว ยี่สิบสองแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้อง ถ้าใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็ป้องกันโควิดด้วยนะครับผมตรวจ เอ ที เค ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่แมสล้างมือให้สะอาดล้างเจลแอลกอฮอล์หรือพกเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มี เขามาเที่ยวเหมือนกันนะครับผม เขากลับมาเที่ยวคือกันพี่น้อง อันนี้ก็เสียค่าอ่าผ่านด่านแล้วยี่สิบใช่ไหมยี่สิบน่าจะยี่สิบนั่นแหละ เพราะว่าตอนตอนที่เรามาตอนแรกๆที่มีน้ำตกอ่ะ มันก็จะอยู่ที่คนละสิบบาทหรือยี่สิบประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นพี่ๆรักษาการรักษางานอยู่ที่นี่นะครับผมกะเป็นเป็นหุบเขาอ่ะพี่น้อง เพราะยังไงอะเป็นหุบเขาเป็นผาชมตะวันแต่ว่าแต่ก่อนน่ะทางมันสิบ่ดีแล้ว ทางเกาะทางแต่ก่อนมันสิเป็นแบบ เป็นโคลนเขาเรียกเป็นโคลน เป็นขี้โคลน เป็นขี้ตมภาษาอีสานเรียกขี้ตมภาษาภาษาไทยเอิ้นเอิ้นขี้โคลน เนาะพี่น้อง แต่ก็สิมีน้ำตกแน่เขาเรียกน้ำตกเอ่อ วังสัตว์ซิวนะครับ แล้วก็น้ำตกทัพพยาเสียนะครับ แล้วก็ผาชมตะวัน ผาชมตะวันนี่ก็จะมองเห็น อ่าหนองนาคำแน่ไปทั้งคุณเหรอครับผม เออโอ้ย เดี๋ยวถ้าถึงที่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผมเจอกันที่นู่นนะครับ นี่เราก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนี่ก็คือป้ายของน้ำตกแต่ก่อนเราไม่เคยเข้าไปตรงนี้เราเคยไปตั้งแต่ข้างหน้าเด้อพี่น้อง เพิ่งเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดใหม่ก็ได้บ่รู้คือกัน ไม่ทราบ ดาราสาวไม่ทราบ ดาราสาวบ่ทราบ อืม ห้าบาทหนึ่งถือของพิมพ์รีพาย ใส่ของพิมพ์รีผองรีพายเนาะ อื้อหือ แก้วบ่มี อืมคันเจียวกระปุกนี่ก็บ่ไหวนะจ๊ะ อุ๊ยบ่แก้วกาแฟเก่าเราอยู่ไสเอาถือไปนำ โอ้ย โดยป้ายอยู่นู่น ป้ายอยู่นู่นไง อ่า ทุกคนเพิ่นก็สิมาคือกันแต่ว่าเพิ่นจะบ่มาหลายเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นอาจจะไปหาดสวรรค์บ้างไป เอ่อเขาเรียกอะไรวะพัทยาสองแน่อุ๊ยผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทรอันนี้ผีเสื้อนางร้าย <laughs> แต่งตัวหลุยใส่เกิบหลุย เอามาโลด <laughs> อ๋อได้บรรยากาศเนาะ ฮะถ่าย จะได้เอาไปทำหน้าปกด้วยหนึ่งสองสามนะ เอา ก็ถือตัวเนาะค่อยเป็น ต้องมายืนฝั่งนี้เออนั่นแหละ แชะ กลับไปดู ถือไว้เลย อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่อันนี้ถ่ายคลิปอยู่อันนั้นมานัดถ่าย รถเพิ่นก็อาจเพิ่นสิมาแต่เช้าแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยกลับแล้วแล้วเรียบร้อย เฮาเพิ่งนัดแนะกันนะนะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมกะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายหุบเขาที่ตั้งแต่สมัยสมัยใดบุไม่เคยศึกษาจากเทียนะครับผมตาดฟ้าผาชมตะวันน้ำตกนะครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับผม อ่า พี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นพามาอั่นเที่ยวน้ำตกตาดฟ้ามาอั่นผาชมตะวัน แต่ว่าอันในความคิดแล้วๆมาหาเก็บเห็ดไคเห็ดปวกเห็ดขมเด้อพี่น้อง โลละสามร้อย <laughs> แต่ว่าได้อีหลีเด้อสามร้อยนี่หาลางเจ้าได้แปดร้อยพู้นเดะหาลางเจ้าได้พันหนึ่งหวีทำไมไม่แตะหน่อยมันอุ้ยย้อนแสงค่อยไปเอากับน้องก็ได้น้องมีอยู่รูปอะสวย เอออันนี้ก็ได้อยู่ ไปยังถ่ายถ่ายแล้วตั้งเอาถ่ายแนวนอนเออเออเพียงจะไปล้ำคอเขานี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งกำลังจะไปล้ำขอเขาในป่านะจ๊ะแล้วก็เก็บเห็ดมาพร้อมนี่ไหมอุ๊ยมื้อนี้กล้องแบบเป๊ะอีหลีสีสวย บ้า อันนี้บ่แม่นทางในพู้นกล้วยด่างกล้วยด่างนี่เด้กล้วยด่างอุ๊ย <laughs> แล้วสิบูลลี่ดอกสิดราม่าใหญ่คักเด้อพี่น้องใหญ่คักแน่เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งน้ำตกเด้อพี่น้อง พี่น้องมันบ่มีน้ำเบิ่งแหน่อุ๊ยบ่ได้มาลักเอากล้วยไม้เพิ่นซะติเพิ่นสิว่าบ่เนี่ย <laughs> มันบ่มีน้ำฝนก็ตกบ่ได้โอ๊ยพี่น้องน้องจะว่าผิดนะเราน่าจะไปข้างบนเนาะแล้วมันบ่มีคนพร้อมเด้มื้อนี้เพราะว่าเพิ่นไปหาดสวรรค์หมดไปพัทยาสองหมดมีแมงมะกือเราไม่ได้ติดตามข่าวสาร น้ำตกตาดฟ้าผาชมตะวัน ห้ามลงเล่นน้ำ น้ำอยู่ไส พี่น้อง พี่น้อง น้ำอยู่ไสบอกข้อยแหน่ พี่น้องน้ำแห้งออดปอดอยู่ เอาเด็กน้อยมันไปเล่นน้ำไสมาวะ กลับน้ำบ่มี กลับหม้องเก่าหั่นล่ะ คืออยู่วะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ว่ามันมี อั่น หยดน้ำอยู่ ไหลลงมาให้แหน่ พี่น้องมันมีอันนี้หยดอยู่ แต่ว่ามันบ่มีน้ำแหม มาเสียเที่ยว ไปผาชมตะวันปะ ไปได้ ออกทางนั้นซั้นติ อิหยัง กรุณาอย่าขีดเขียนบ่แม่นซั้น ไม่ได้ มันไปไม่ได้นี่ ขึ้นไปเบิ่งดู อืม อุ๊ย คุณถาปณี คุณถาปณี <laughs> บ่รู้คือกัน
แต่ตอนนั้นเห็นน้ำมันมาฮอดพี่เลย
แม่น มองป้ายมันถ่วมมาฮอดป้ายเพี้ย เพี้ยมันถ่วมมาฮอดป้ายนี่ล่ะ แต่ว่า เด้ น้ำอะ
ย่างเข้าไปเบิ่ง <laughs> ย่างเข้าไปเด้อ
นะโมตัสสะ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นน้ำ ที่หยดเป็นน้ำค้าง <laughs>
ไม่เห็นอยู่นี่ตัวนี้
พี่น้องเบิ่ง อืม กล้องคือบ่คือกัน อันนี้ก็สามกล้องนะไม่ใช่กล้องเดียว อืม พอแล้ว โอ๊ย <laughs> ทะยาน <laughs> ยื้อแอคท่าหยังหาเก็บดอกไม้เพิ่น เลขสิถูกแล้วก็จั่งซื้อน้ำถัง อบต. มาเทเอา ค่อยจั่งมาเบิ่ง อืม มันอาจสิเป็นน้ำค้างก็ได้ ไป เรากลับบัดนี้พี่น้อง ไปผาชมตะวันต่อ สิบสามนาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปที่สองอยู่ที่ผาชมตะวันนะครับ คลิปนี้มันยาวเกินพี่น้อง เดี๋ยวมันสิน่าเบื่อน่ะนะ เจอกันที่ผาชมตะวันนะครับ